พร้อมนะครับหนึ่ง
ยิ้มด้วยครับ
ยิ้มเลยยิ้มเฮ้
ตัวกระบุคำว่าชว่า
อ่า
เดี๋ยวจะมีร้องเพลงตบชวานะแล้วตัวเองก็ใส่เงี้ยผักตบชวามาลอยน้ำมาเอาใส่ได้ทำได้3
ทุกคนทำงานเหนื่อย
ปีผักตบชวามาลอยน้ำมาให้เราพึ่งพาทำมาหากิน ผักตบเป็นของท้องถิ่นแล้วก็มาหากินเป็นเงินเป็นทองผักตบชวาแล้วเอามาแปรรูปผักตบชวามาแปรรูปเป็นตะกิจพอเพียงตามรอยพ่อหลวงจ้าปรบมือ
เอามาแปรรูป คิดสดนะเนี่ย
ไม่สนนะ อันนี้รอบสองเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยพูดทำไมล่ะ
ไม่สนนะ
ไม่ขากิน
รอบที่สองมาเหมือนเดิมเลยอาปาใช่ใส่ไป
โอเคนะ
พอแล้ว
พอแล้วครับมน
เอ้ยบ้านฉันทำด้วยผักตบชวามีกระเป๋ามีตะกร้าหมวกสานหน้าไก่ฉันปลาตะเพียนเขาก็สั่งไปทั่วป่าล้วนแกไม่กลัวที่แกพอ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  สั่ง พอแล้วจ้าตัวเองทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้พี่มนต์กับพี่เพร์ลด้วยครับผม
เก่งจังเลย
วันนี้ภารกิจของพี่ของเขาทำพวกเราจริงๆนะจริงๆจริงๆภารกิจตรงนี้เราต้องมีคนขึ้นมาทำนะครับแต่เนื่องจากเรือสูงหน่อยเนี่ยแล้วให้พี่เขาทำ
ปีนด้วยซ้ำตอนแรก
นะครับขึ้นมาทีหนึ่งเรียบร้อยนะเอาทุกคนนั่งที่เก็บ เดี๋ยวเราดูล่องเรือกัน
เพลงไป
เออเกาะเรือมาเลย
เพราะว่าถามว่าเอ๊ะ
ต่อไปร้องเพลงเดียว
อันนี้ตรงๆนะเพราะว่าถ้าเราตัดไปเยอะแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ไปทำเงี้ยขึ้นมาทีเงี้ยมันก็กลายเป็น
เน่า
แทนที่จะเป็น สิ่งมูลค่าก็กลายเป็นขยะแล้วเพราะถึงทุกคนก็ต้องแยกย้ายไปพี่มนต์ก็ต้องกลับบ้านแล้วขึ้นมาทีนะครับเพราะว่าพวกนี้เรามันต้องเราช่วงนี้เราคนมักจะไม่ตัดนะเพราะอะไรไหมครับเพราะมันตัดแล้วมันไม่มี แดดใช่เนี่ยทุกวันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราตัดไปเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะ เพราะอะไรไหมครับมันจะขึ้นรา แล้วมันขึ้นราเราไปใช้ได้ไหมไม่ได้อันนี้เราแค่เป็นแค่ การสาธิตให้เห็นระบบมันคืออะไรเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้หมาย